หนูยิ้มหนูแย้มดูนะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เป็นไง
โอ้โห
ปุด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 เป็นไง
yimyam tv
แย้มนี่ ลองจับดู
เฮ้ย
เดี๋ยวให้พี่ก้องดูนะคะ
โอ๊ย
เฮ้
เฮ้ยดูดิ
ย
ขอเล่นหน่อย
อยากรู้อยากทำไหมคลิปนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาทำลูกโป่งน้ำจากเทปนาโนกันนะคะ
อีกแล้วแต่เป็นลูกโป่งนะ
พร้อมไหมยัง
เริ่ม
พอแล้วค่ะ
โอเคและนี่ก็นะคะก็คืออุปกรณ์นะคะมีหลายๆอย่างมีปอมปอมมีออบีดนะคะมีสีผสมอาหารมี
ยิ้มจะใส่ออบีดกับน้ำลง
คริสตัลนะคะแต่
ให้มัน
ที่สำคัญที่สุดเราจะต้องมีเทปนาโนนะคะ
นี่นี่คือเทปนาโนนะ
แม่ปุ๋ย
เป็น
ครับ
ขอใส่อัน
กาวสองหน้าแบบใสๆนะคะ
ไม่ได้ยิ้มเดี๋ยวมันจะใหญ่เกิน
โอเค
นะ
อ่า
ใส่เม็ดเดียว
เราจะต้องตัด
แล้วขอทำยิ้มเคยทำอยู่
โอเค เอาแค่ไหนคะ
ขอเลย
แม่ปุ๋ยจะตัดให้นะคะ
ขอทำด้วยนะคะ
ตัดเทปนาโนนะคะ
อ่า
ดึงค่ะ โอเคจะไว้ตัดมาได้ยังไงนะคะเสร็จแล้วเราก็จะ เอามาแปะ
แต่ให้มันน่ารักเฉยๆ
ที่ก๊อกหรือสายยางนะคะ
ยิ้มเอาใส่ใส่ลิง
แล้วก็
อ๋อ
แล้วบีบใส่เอาได้ไหม
แกะออกนะคะ แล้วก็แกะออก
เอามันจะมีพลาสติก
พลาสติกใสนะคะ
หุ้มอยู่ อืม
นี้
เอาปิดทับเลย
แบบนี้บีบตรงนี้แล้วก็บีบตรงก้น
อ่าบีบตรงก้นอย่าให้เอกข้างในมันอันนี้ใช่ไหม
อย่าให้มีรูอากาศนะคะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวน้ำพุ่งออกนะคะอ่ะเปิดเลยค่ะ
อ่า เว้ยเว้ย
เฮ้ยน้ำไม่มีอ่ะมาแล้วมาแล้ว ปิด ว้าวมาแล้วเมื่อกี้อากาศมันเข้าก่อนเราต้องรีบ
เฮ้ยง่ายมาก
ปุ๋ย
รีบบีบนะคะ
ใช้ใส่ลิงเอา
ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวน้ำมันจะออกมานะคะเดี๋ยวน้ำมันจะออกมานี่
ลูกใหญ่มาก
เฮ้ยง่ายมากเลยอ่ะตอนนั้นเราแบบใช้เทคนิคเป่ามันยากมาก
ย้อน
เฮ้ยแข็งแรงไม่แตก
ย้อน
ไม่ปุ๋ยเดี๋ยวมันจะแตกไม่เอาลูกใหญ่มาก
ใช่เดี๋ยวให้หนูยิ้มหนูแย้มลองทำดูนะคะหนูแย้มนะคะจะบีบน้ำใส่เอานะคะ
อ๋อต้องแกะเทปด้วยนะถ้าแกะไม่แกะเทปนี่คือมันไม่จะไม่พอง
ยกมายกมาหน้านี้เพราะมันโดนเทปข้างนอกนะคะดันไว้อยู่บีบ
อ่า เฮ้ย
บีบ
เฮ้ย
บีบ
เฮ้ย
มันจะเป็นวงกลมถ้ามันเป็นถ้ามันโค้ง
เฮ้ย
ถ้ามันโค้งมันจะกลายเป็นวงกลม
อ่าหนูแย้มหยิบโชว์พี่ก้องเลยนะคะ
ต้องเอานะโดนน้ำก่อน
เราอย่าลืมนะคะบีบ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 รูที่เราใส่น้ำออกไม่งั้นเดี๋ยวน้ำมันจะออกนะคะ
ต้องเอาโดนน้ำก่อนนะปุ๋ย
โอ
ได้แล้วค่ะโช้ว์เล
เอาโดนน้ำก่อนมันจะติดมือแย้ม
ย
ไหนเขาดูหน่อยค่ะว้าว
เอาตัดปลายออกนะตรงนี้มันเยอะ
ได้เลยค่ะ
เอ
เกิน
มา
อ
หนูยิ้มจับไปนะนี่ของหนูยิ้มนะคะ
อ่ะ
ว้าวยิ้มปิดยิ้มปิดยิ้มปิดด้านยิ้มปิดำนี่ไงนี่ไงได้อยู่เพราะว่าหนูแย้มเปิดแล้วหนูแย้มไม่ได้บอก
เฮ้ย
ถ้าด้านข้างนะคะ มันมีปลายออกมาอย่างนี้ไม่สวยงามแล้วก็ใช้กรรไกรตัดเลยค่ะ
อ่าแต่ไม่ควรลึกเกินเนาะอ่ะตอนนี้เราเปลี่ยนมุม มาอยู่มุมนี้นะใกล้ๆก๊อก
แดดมันไล่เรา
อืม
มาต่อไปเดี๋ยวเราจะลองใส่สีผสมอาหารลงไปบ้างนะคะค่อยๆนะค่อยๆนะคะ เข้าไปข้างใน พ่อ
พอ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 
พอแล้วพอแล้วค่ะพอแล้ว
มันไม่มันติดปลายค่ะแม่ปุ๋ย
เสร็จแล้วก็บีบตรงปลาย
ว้ายมันหลุดเปิดน้ำเลยค่ะแม่ปุ๋ย
เอาแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้วอู้ฟองอากาศมาแล้ว
มาแล้ว
อุ้ยเฮ้ยสีแดง้
โอ
มาแล้ว
โอ้แม่ปุ๋ยค่อยๆเปิดน้ำ
ค่อยๆเปิดค่ะเราจะได้ควบคุมมันได้ว่าเราจะพอหรือยัง
พอแล้ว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 
พอแล้ว โอเค
เอาฟองอากาศออกด้วย
เสร็จแล้วเราก็ไล่ฟองอากาศ ดูมือแม่ปุ๋ย
แดงเลยเลยเนื้อ
ยิ้มสีม่วงแม่ปุ๋ย
มา บีบบีบเลย
อ่านี่ของหนูยิ้ม
เดี๋ยวก่อนนะคะรอก่อนนะคะ
ยิ้ม จูดจูดว้า
ว้า
ย
ว
นี่ถ้าปิดไม่สนิทมันก็จะออกอย่างนี้นะ ปูดปูดมาแล้ว
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
เฮ้ยเป็นเป็นแบบตัวจิ๋ว
อ่ะ
อ่า
แม่ปุ๋ยทำอันนี้ให้ละกัน
น่ารัก
เป็นตัวจิ๋วน่ารัก
อ่าได้จิ๋วจิ๋ว
มานะ
เดี๋ยวต่อไปนะคะเราจะลองใส่กากเพชรดูบ้างนะคะ
ขอ
นี่
ใส่ลงไปเลยแล้วอ่ะกากเพชรสีทอง
อ่า ใส่ตรงลึกๆเลยนะเพราะอย่าให้โดนปลายเดี๋ยวมันปิดไม่ได้
โอเคค่ะใส่สีอื่นดีไหม
ใส่แค่สีทอง
เอาแต่สีทองอ่ะแล้วบีบ
ดันมาดันมาข้างหน้าค่ะย้ำดัน
อ่า
ดันดันดันบีบดันบีบ
เอาแล้วมาแล้วอุ้ยสวย
เอาแล้วนะมาแล้วนะคะ
สวยโอ้
อ่าดึงออกดึงออกอึ๊บว้าว
หมดแล้ว สวย
เป็นสีทองเลยอ่ะขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ขอเล่นหน่อยขอเล่นหน่อย
อืม
โอเคบีบเลยค่ะ มาแล้ว
อู้
หมดแล้ว
อู้
โอ้
บีบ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 
สวยเหมือนกันนะเนี่ย
อุ้ยเหมือนเป็นท็อปปี้อมยิ้มเลยถ้ามันมีด้านข้างเงี้ย
ใช่
อ่
ยิ้ม
สวยไห
า
อยากจะใส่ออบีด
ม
น่ารักมากเลยอ่ะ
แล้วอะ
เดี๋ยวเราจะใส่เม็ดออบีดนะคะหรือลูกน้ำนะคะลงไปในนี้เพื่อให้มันไปขยา
โอ
ยข้างในลูก้โป่งน้ำนะ
ใส่ตรงๆลูกอย่าให้มันมันติดปลาย
เดี๋ยวมันติด ขอบอะ
ตอนนี้แม่ปุ๋ยปิดแล้วนะครับ
ลงไปเยอะเลยลงไปในสายยางเยอะเลย
อ่ะเดี๋ยวเรา
ไม่ลุ้น
นะ
จะเปิดน้ำแล้วนะ
ดูส
มาลุ้นกันเอาแล้วนะมี
ิ
น้ำ
แต่ลม มีแต่ลมค่ะทุกคน
ไม่มีออบีดเก่าขึ้นมาเลย
ไม่ต้องลองคว่ำดูสิ
นั่นไงมาแล้วเม็ดนึง
เดี๋ยวมันผุดขึ้นมาแล้ว มาแล้ว
เอ้ยหมูจะต้องเอาก้มๆเลยมันจะได้เอามาได้ง่ายๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หนูแย้มหนูแย้มให้ปุ๋ยจับเองค่ะลูก
มันจะระเบิดไหม
มันผุดขึ้นมาเรื่อยๆเลยอ่ะ
หนูแย้มแม่ปุ๋ยจะจับเองลูกเดี๋ยวมันจะติดมือ
ถ้ามันตกลงไปเรื่อยๆแล้วสวยมากเลยตรงนี้
หนูแย้มปิดน้ำ
ตอนมันพุ่งขึ้นมาแบบเยอะๆช่วงนั้นมันสวยที่สุด
อืม
ใช่เดี๋ยวเราจะลองทำ
แล้วอ่ะ
อืม
เยอะๆไหม
มันเป็นลูกเล็กจิ๋วอยู่นะดูดิดูดิเนี่ยนะเป็นลูกเล็กจิ๋วอยู่เลย
เต็มไปหมดเลย
นะเดี๋ยวเราจะ
แม่ปุ๋ยเอาวางไว้
แม่ปุ๋ยจะเขย่า
รอ
วางไว้วางไว้ยังกลัวมันอ่ะอ๋อดูแล้วเราสามารถดูเวลาจากเม็ดพวกนี้ได้เราสามารถ
เออ อ่
เนี่ยค่ะ
ดูเวลาที่พอง
า
เห็นไหมคะในมือแม่
จากเม็ดที่
อ่
ปุ๋ย
ตกลง
าดูนะเดี๋ยวรออีกสักพัก
เนี่ยสวยมาก
ดูซิว่ามันจะขยายหรือเปล่า
เมื่อกี้ที่เราใส่ไปลูกขนาดเท่า
เออ
คือออบีดปกติ
นี้นะคะ และอันนี้
อันนี้คือออบีดยักษ์ที่ยังไม่พองด้วย
ดู ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะใส่เลยนะคะเดี๋ยวเราจะใส่ออบิทยักษ์ลงไปแล้วนะคะอันนี้
โอ้โห นี่
มัน
สีอะไรคะ
เอาบีจัก
สีชมพู
ใส่ลงไปเลยอ่า
มันก็ปุ๊บมันก็อยู่ในท่ออยู่ดี
ใช่
<laughs>
สีฟ้า
อ่าสีฟ้า แล้วก็สี
สีม่วง
ปุ๊บ
โอเค
อ่าแล้วรีบปิดฝา
เสร็จแล้วก็บีบหนูยิ้มจะเอาลูกยังเท่าไหนก็บอกนะคะ
เอาลูกใหญ่ไปเลยเพราะมันลูกใหญ่นะ
เอาลูกใหญ่ใหญ่ลงมาก่อนเลย
มันไม่มามันไม่มา
นั่นไง
ว้าขึ้นมาแล้วค่ะ
สีม่วงตกกันไปนั่นไงมาแล้วมาแล้ว อยู่สีม่วงหายนั่นไงนั่นไงนั่นไง
อยู่ฝั่งนี้
เหลืออีกลูกนึงหายไปไหนอ่ะ
ยิ้มพอไหมยิ้มพอไหม
ไม่หายพอพอแล้ว
ยิ้มปิดน้ำสิลูกปิดน้ำ
โอ้ขอเช็คหน่อยซิว่าตอนนี้
ว้าว
เห็นไหมสามลูกค่ะ
ลูกที่อยู่ในนี้มัน
คราวนี้ก็รอมัน
ก้าวหน้า
เห็นไหมสาม
พอง
ไปถึงไหนแล้ว
ลูกครบแล้วนะคะหนูย้ำใส่ลงไปเลยค่ะออบิทยักษ์
นี่ย้ำใส่ในท่อเลยครับ
ลูกไหนก้าวหน้าลูกนี้หยิบ
โอ้
ว้า
ย
ว
นี
ลง่มาแล้วนะคะสามลูก
อ่า
หนูยิ้มบอกว่าเหมือนก้นเดี๋ยวค่อย
มันติดกันเพราะว่าไม่ได้ใช้ไม่ได้นี่ไง
เดี๋ยวก่อน ยังไม่ได้เอาน้ำใส่
ไม่ได้โดนน้ำ
อันนี้มันติดกันค่ะ
ต้องให้โดนน้ำก่อนนะไม่งั้นมันติดกัน
โอ้ย
อันใหญ่มันออกอ่ะ
นะ ไหนออกจากไหนลูกอยู่ไหน
ออกจากรูเมื่อกี้อ่ะไม่
ไหนมีสามลูกไม่ออก
ไม่ได้ออกแต่น้ำจากอันใหญ่
บีบีไว้บีไว้
เดี๋ยวบีบไปบีบไปบีบไปเดี๋ยวเรานะคะ
อ๋อ
นี่
เอาออบีบ
ฮะ
จะใช้ออบีดนะคะ
ใส่ แล้วบีบให้มันเละเหรอใช่
ใส่ลงไปในเซลิงเลยค่ะ
โอ้ my god
งั้นขอทำก่อนอันนี้นะอันนี้อยากทำด้วย
ทำยังไงเนี่ย ทำยังไงเนี่ย
แล้วเราก็จะบีบออบีดที่อยู่ในเซลิงเข้ามาอยู่ใน
ให้มัน ให้มันเละ
อืมต้องปิดต้องปิดก่อนใช่ไหม
นี้เลยนะ หนูแย้มดันนะคะ
ให้ช่วยไหม
เอ้ย เอ้ย
คือละได้
ไหวไหม
นี่เดี๋ยวช่วยให้ช่วยไหม
ไหวค่ะ เราต้องเอาเอาออกก่อนไหมจะได้มีพลัง
อือฮึ ยิ้มมาช่วยกันหน่อย
โอ้นี่ช่วยกันต้องช่วยกันสองคนเอาเอา
ให้ป้าป่าให้ป้าป่าช่วยให้ป้าทำ
ป้าป้าป้าไม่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 ได้ไม่ได้
หนึ่งสองสาม
เยอะมากใช้พลังเยอะค่ะทุกคน พาพา
เออ
แต่หน้าสวยมากเลยนะ
เฮ้ยแต่สวยนะ
อ่าสวยมาก
เออสวยดีเออสวยมากอุ้ย
ขอทำอีกได้ไหมอ่ะชอบอันเนี้ย
เออสวย
มันไล่เฉด
อะไรเฉดดีอ่ะ
หนูยิ้มหนูแย้มดูนะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เป็นไง
บุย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 เลย บุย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 เลยอ่ะปึ๊ก
นี่หล่นมาทางนี้หมดเลย
ต้องเอาน้ำล้าง
อืม เออน้ำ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 เร็วเฮ้ยแสดงว่า
เออแบบเปิดน้ำใหญ่กว่าเดิม
แสดงว่าไอ้ตัวนี้มันก็ยืดได้เยอะมากเลยอ่ะ
มันยืดขยายได้เยอะมากใช่ค่ะ
ดูดิอันนี้ลูกเบ้อเริ่มเทิ่มเลยอ่ะ
ทุกคนดูนะ ต่อไปค่ะ
แย้มดูนั่น
เมจิก ฉี ชูชา
ไม่เห็นมาเลย โอ้โห
ปุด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 เป็นไง
เจ๋งเจ๋ง
เป็นไง
สีชมพู
หนูยิ้มปิดน้ำให้ปุ๋ย
สีเขียวเลย
เจ๋งมาก
หน่อย หนูยิ้ม
เอา
สีน้ำเงิน
โอ้โห
อืม ว้าวมันมีปลายนิดเดียวพอแม่ปุ๋ยบีบมันก็เลยขาดโอเค
โอ
ได้อยู่ค่ะ
้
อู้
ล้างก่อนล้างล้างล้างน้ำ
อ๋ออันนี้หนูยิ้มหนูแย้มอ่ะบีบไปบีบมาคือมันนิ่มมากเลยอ่ะทุกคนเหนียวหนึบมาก
เหมือนยังกับสลาม
ดูเสียงทำอันใหม่ที่สีที่ยมชอบ
เอ้ยหนูแย้มทานใหม่เหรอ อ่ะลองบีบดูค่ะเป็นไง
อืม
โอเคอันนี้ไม่รั่ว
เดี๋ยวเราจะทดลองดูนะคะว่า ลูกโป่งน้ำของเราจะใหญ่ได้แค่ไหนนะคะก่อนที่มันจะแตก
อืม อืมเออพ่นน้ำไว้พ่นรัดน้ำไว้รดน้ำไว้เดี๋ยวยิ้ม
โอ้ยมันรั่วหรือเปล่า รั่วรั่วไหมรั่วไหม
ไม่รั่วไม่รั่วรดน้ำไว้
โอเค
อืม
ไปปิดน้ำเลยนะแม่ปุ๋ยจะไม่ปิดน้ำเลยนะ
มาแล้ว
ตอนนี้มันล้นมาแล้วทุกคน มันแน่นมากพอแล้วค่ะหนูยิ้มหนูแย้ม รอเลยว้าว <laughs> มันใหญ่มากเลยนะ
แช่นานแล้ว
โอ้ย หนูยิ้มหนูแย้ม
นี่มันก็น่ารักดีบีบเล่นได้
บีบได้นะ
สวยดีดูดิเฮ้ยยืดได้ด้วยเหรอ
เป็นถุงน้ำเลยอะ ว้าว <laughs> เดี๋ยวแม่ปุ๋ยขออนุญาตบีบเลยนะว่ามันจะแตกแค่ไหนนะ
ดู ตัวยิ้มก่อนยิ้มเป็นคนที่เปียกที่สุดแล้วเนี่ย
อยากใครอยากบีบไหมมาช่วยกันบีบไหมหนึ่งสอง
แย้มอยาก ต้องเก็บออบีนะเดี๋ยวซี่ซี่เลมอนกิน
หมดกันกล้อง
ใช่ ลูกเองหนึ่งสอง อืม หนึ่งสองอืม <laughs> สนุกสนานมากๆเลยนะคะ
เหลือไว้สามลูกนี้เลยมาเป็นลูกพิเศษ
สำหรับใครนะคะที่อยากจะ ลองเล่นลูกโป่งน้ำจากเทปนาโนเหมือนพวกเรานะคะก็ลองไป
ไม่เหลือลูกนี้ด้วย
search หาข้อมูลแล้วก็สั่งในอินเทอร์เน็ตได้เลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเด็กๆต้องมีผู้ใหญ่คอยดูแลนะคะเพราะว่ามันมีการใช้กรรไกรนะคะแล้วก็ต้องให้คุณพ่อคุณแม่คอยจับนะคะเด็กๆทำเองไม่ได้นะคะโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะเดี๋ยวพวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบา
กับลูกของหนูด้วย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ย